เบนได้มาขอให้แอสมัสช่วยเอาสหายขี้มูกที่ติดอยู่กับตัวของเบนออก และแอสมัสก็ได้ทำตามสิ่งที่ใจของเบนต้องการจนสามารถเอาขี้มูกออกได้ และแอสมัสก็ได้จับขี้มูกมาขังใส่ไว้ในภาชนะ ซึ่งเหตุผลที่เบนจะต้องเอาขี้มูกเพื่อนรักออกไปจากตัว ก็เพราะเจ้าขี้มูกลึกเดยนี้ ได้ก่อกวนเบนตอนที่กำลังเล่นเกมอยู่จนเบนแพ้นี่หรอครับ เกิดเป็นขี้หมอกและยังกว่างเต็งเอก ซึ่งดูเหมือนว่าการตัดสินใจของเบนที่ได้เอาขี้มูกออกจากตัวเองในครั้งนี้ มันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่คิดน้อยเกินไปหน่อย เนื่องจากวิลแก๊กได้บุกมาหาเบน และวิลแก๊กก็ได้ใช้มัลแวร์ที่ขโมยมาจากศูนย์ของแอสมัสทำการเปลี่ยนร่างและเข้าใส่เดี่ยวกับเบน จนเบนได้รู้ตัวเองว่าต่อให้จะเป็นเอเลี่ยนตัวไหน ก็ไม่สามารถสู้กับวิลแก๊กได้เลย
ผมทำอะไรวิลแก๊กซ์ไม่ได้เลย
ต้องมีวิธีสิ ต้องมี
ไม่มีวิธีหรอก ไม่มี
และเบนเองที่เข้าใจแล้วถึงการที่ไม่มีขี้มูกอยู่เคียงข้างกายในยามที่ถูกกระทืบ และทำให้ปู่ต้องช่วยเบนด้วยการลิงก์สัญญาณไปที่เจ้าขี้มูก เพื่อที่จะให้เบนได้คุยกับขี้มูกว่านายมาช่วยฉันทีฉันต้องการนาย ซึ่งขี้มูกเองที่ได้รับรู้ว่ามีคนต้องการตัวของเรา มันก็เลยทำให้ขี้มูกบอกกับแอสมัสว่าปล่อยฉันได้แล้ว จนแอสมัสต้องปล่อยขี้มูกออกจากคุก และที่ดีไปกว่าการปล่อยตัวนั้นมันก็ได้มีสาวต่างดาวอาสามาส่งตัวขี้มูกให้กับเบน
ขอโทษเลยนะสเกิร์ตฉันควรจะเชื่อนาย
ว่าไงนะ พอดีฟังไม่ค่อยถนัด
ฉันผิดไปแล้ว ฉันต้องการนาย
เห็นไหม
ซึ่งเบนเองและสหายขี้มูกก็สามารถจัดส่งวิลแก๊กเข้าแกนมิติ และก่อนที่แกนมิติจะพังและระเบิด พวกเบนก็ได้รีบชิ่งหนีกันอย่างไวก่อนที่ความเสียหายจะเกิดระเบิดใส่ตูด